มาพี่น้องเอ้ยบานนี่โอ้ยเนาะ ขอกันนั้นวางไว้ตรงนี้แล้วก็ซ้ายมือนิดหน่อย <laughs> ฟ่วงขนมตาซะเนาะ ขนมจีนนะ ขออนุญาตใส่มือเด้อสำหรับผลเพิ่นบ้านก็ได้กินผู้เดียวหรอกเนาะพี่น้องเนาะ อือ สาวกันมานี่พี่น้องมาจ้า อย่าให้รอช้าเดี๋ยวซดน้ำตามเลย อืม อืม พี่น้องน้ำกะทิเพิ่นนัวนัว ห่วยสียามเด้บัดนี้
เสียงเลยเสียงด้วย
อืม อืม ถั่วเป็นหน่วยเลยเด้อ อืม อืมขนมจีน อืม มันค่ะพี่น้อง แซ่บอยู่แซ่บอยู่ สมการรอคอยอยู่ อืมใส่จากใส่สองมือมาได้เดาวๆอยู่มือ อืม ว่ามันกินไปไม่ว่าเปิดนะ สดน้ำลำแซ่บพี่น้อง เขาว่าคำไงก็จะว่ากันเด้อพี่น้องเอ้ย เส้นเนาะ สดน้ำนะคะมันจะพี่น้อง มันสิแค่เห็นเส้น อืม แซ่บพี่น้อง <laughs> ไม่ได้ตีร้านแค่แต่ กินเส้นแล้วไม่ได้เบื้องหน้าเบื้องหลังก้มดูดอย่างเดียวได้เส้นพี่น้องเออ สำหรับคลิปนี้เนาะสาวนาก็ว่าเพิ่นโอเคอยู่พี่น้อง น้ำกะทิเพิ่นมันดีสำหรับคนที่มักน้ำกะทิเนาะอืมแซ่บนะคะกะสมไปการรอคอยเพิ่นอยู่พี่น้องเนาะกะโอเคล่ะสำหรับคลิปนี้สาวนาก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกการกดไลค์กดแชร์ ทุกหัวใจแล้วก็การติดตามนะพี่น้องเด้อถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเหมือนเดิมนะคะอย่าลืมค่ะเจอกันคลิปหน้าจ้า